เมื่อเรานะคะสั่งงานให้กับผู้เรียนไปเรียบร้อยแล้ว ถึงวันครบกำหนดนะคะ หรือว่าตอนนี้มีเวลาว่างนะคะ อยากจะเข้ามาตรวจงานให้กับนักเรียนของเรานะคะทำยังไงนะคะ วิธีการค่ะ ให้อาจารย์นะคะเข้ามาคลิกที่แถบของ Assignment ในหน้าการทำงานนี้นะคะ จะรวมงานทุกอย่างนะคะ ที่อาจารย์ได้โพสต์ไว้ให้ในห้องเรียนออนไลน์ในห้องนี้นะคะ ก็สังเกตนะคะได้จากสถานะนะคะ ตอนนี้ assign ไปแล้วอยู่ 2 ชิ้นงานนะคะ ยังไม่ได้มีการให้เกรดนะคะ ตอนนี้มีผู้เรียนนะคะมาทำแล้วกี่คนนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ในหน่วยที่1นะคะ เข้ามาทำแล้วอยู่ 2 คน หน่วยที่2นะคะ เข้ามาทำแล้วอยู่ 1 คน เราลองนะคะ คลิกเข้าไปเพื่อให้คะแนนกับผู้เรียนกันดูค่ะ จะขอนะคะยกตัวอย่างเช่น การส่งงานในหน่วยที่2นะคะ ก็จะมีนะคะรายชื่อนักเรียนทั้งหมดในชั้นเรียนของอาจารย์นะคะ แล้วก็จะบอกสถานะด้วยนะคะว่าใครทำอะไรแล้วบ้างนะคะ ก็จะสังเกตว่า ผู้เรียนคนนี้นะคะมีการ turn in คือการส่งงานนะคะมาให้กับอาจารย์เรียบร้อยแล้ว อาจารย์นะคะต้องการที่จะตรวจให้คะแนนทำอย่างไรนะคะ คลิกเข้าไปตรงที่ turn in ตรงนี้เลยค่ะ จะเห็นนะคะไฟล์งานทั้งหมดนะคะที่นักเรียนส่งมาให้อาจารย์นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ค่ะ เด็กค่ะส่งเข้ามาอยู่ 2 ชิ้นงานด้วยกัน ชิ้นแรกเป็นรูปภาพนะคะ อาจารย์ทำอะไรได้บ้าง อาจารย์สามารถที่จะ Open Online แล้วก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องเพื่อที่จะเปิดให้คะแนนได้นะคะ แต่ในส่วนของระบบแล้วนะคะ ระบบก็จะทำนะคะ ให้อาจารย์มองเห็นภาพรวมของงานชิ้นต่างๆ ที่ผู้เรียนนะคะ จัดส่งมาให้เรียบร้อยก็จะสะดวกต่อการที่จะให้คะแนนออนไลน์เลยไม่ต้องดาวน์โหลดลงมาได้นะคะ ดูในงานที่ 2 ค่ะ ก็จะเห็นนะคะในไฟล์ที่นักเรียนนะคะจัดส่งมานะคะ เหมือนกันค่ะ อาจารย์สามารถที่จะเปิดใน Word ก็ได้นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดลงมาก็ได้ พออาจารย์นะคะเห็นภาพรวมของงานที่ผู้เรียนส่งมาให้แล้วนะคะ ก็สามารถส่ง feedback กลับไปได้นะคะ ให้กับผู้เรียนเช่นอาจจะส่งไฟล์มาผิด เข้าใจความหมายผิดหรือเปล่านะคะ ก็สามารถอธิบายแล้วส่งกลับไปให้กับผู้เรียนได้ หรือนะคะจะส่งคะแนนกลับไปให้กับผู้เรียนได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัวนี้โอเค งานครบถ้วนนะคะ สามารถตรวจให้คะแนนได้ อาจารย์ก็สามารถพิมพ์นะคะ คะแนนให้เลย ตรงนี้นะคะ คะแนนได้มาจากการตั้งค่าในครั้งแรกนะคะ ที่อาจารย์ตั้งค่าคะแนนเต็มของงานชิ้นนี้นะคะ เรียบร้อยกด Return ค่ะ ก็จะเป็นการส่งคะแนนกลับให้กับผู้เรียนนะคะ เรียบร้อย มีเครื่องหมายเช็คถูกเรียบร้อย ผู้เรียนก็จะเห็นคะแนนของตัวเองนะคะ ในหน้าของ assignment ของผู้เรียนเช่นเดียวกันค่ะ ลองกดปุ่ม close ไปดูนะคะ แล้วลองมาดูนะคะสถานะกันบ้างค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ คนที่ยังไม่ได้ให้เกรดจากเดิมนะคะ มีผู้เรียนอยู่ 5 คนนะคะ ตอนนี้นะคะ รอให้อาจารย์ให้เกรดอยู่ 4 คน แล้วก็มีแถบนะคะ การทำงานของให้เกรดแล้วอยู่ 1 คนนะคะ หากเรากลับไปดูที่หน้า assignment นะคะ ลองคลิก back กลับไป สถานะตรงนี้นะคะจะบอกอาจารย์อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้อาจารย์ยังมีงานนะคะที่ยังจะต้องให้เกรดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ หากว่าให้ครบทั้งชั้นแล้วนะคะ สถานะตรงนี้นะคะจะหายไปแล้วก็จะเข้ามาสู่ในรายการของการให้เกรดนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวิธีนะคะในการตรวจงานตรวจการบ้านนะคะ ที่อาจารย์มอบหมายให้กับผู้เรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในกรณีที่อาจารย์นะคะอยากจะแก้ไขคะแนน ตรงนี้นะคะไม่แนะนำให้อาจารย์ทำนะคะ เพราะว่าเมื่ออาจารย์ return เกรดไปให้กับผู้เรียนเรียบร้อยแล้วผู้เรียนนะคะก็จะเห็นคะแนนของตนเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ต้องมีการแก้ไขคะแนนให้กับเด็กนะคะ อาจจะมีการพิมพ์ feedback กลับไปให้เด็กได้ทราบนะคะ ว่าทำไมถึงต้องมีการแก้ไขคะแนน แต่วิธีการแก้ไขนะคะ ก็มาที่แท็บของเกรดนะคะที่ เป็นการทำงานของคนที่ให้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะคลิกที่ปุ่ม Return แล้วอาจารย์นะคะเอาเมาส์นะคะมาคลิกที่ตัวคะแนนได้เลยนะคะ แล้วก็แก้ไขคะแนนให้กับ นักศึกษานะคะ แต่แนะนำนะคะหากมีการแก้ไขคะแนนควรจะแจ้งนะคะ รายละเอียดกลับไปให้กับผู้เรียนด้วยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่อาจารย์ return คะแนนให้กับเด็กแล้วนะคะ เด็กสามารถเห็นคะแนนแบบเรียลไทม์นะคะ เด็กอาจจะเข้ามาดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคราวที่แล้วอาจารย์ให้ 10ทำไมวันนี้ให้ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะให้คอมเมนต์กลับไปให้กับเด็กด้วยค่ะ แก้ไขคะแนนเรียบร้อยนะคะ ให้ feedback ในการแก้ไขคะแนนครั้งนี้ให้กับเด็กเรียบร้อยก็คลิกปุ่ม Return ค่ะ ก็จะเป็นการส่งคะแนนนะคะ ครั้งล่าสุดให้กับนักเรียนนั่นเองค่ะ เราลองกลับเข้าไปดูนะคะ ในส่วนของ assignment กันดูค่ะ ก็จะเกิดสถานะขึ้นนะคะว่า return คะแนนกลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเครื่องหมายเช็คถูกค่ะ นี่ก็เป็นนะคะวิธีของการให้คะแนนนะคะกับงานชิ้นต่างๆ ที่อาจารย์มอบหมายให้กับผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนสามารถเห็นคะแนนได้เรียลไทม์แล้วอาจารย์นะคะก็สามารถตรวจให้คะแนนกับงานชิ้นนั้นๆนะคะ ได้บนออนไลน์ สร้างความสะดวกสบายทั้งกับผู้เรียนและก็ผู้สอนค่ะ